สวัสดีครับผมพันธุ์ แก้วนุ้ย ผู้สื่อข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีและหนังสือพิมพ์มติชนประจำจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมทำงาน ผู้สื่อข่าวมาสามสิบปี นะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนผู้สื่อข่าวนะครับ กล่าวถึงความสัมพันธ์กับสำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับ ผมในฐานะเป็นผู้สื่อข่าว ได้รับความร่วมมือจากเกษตรจังหวัดนะครับในการร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านเกษตร นะครับ เกษตรจังหวัดได้อำนวยความสะดวกนะครับทุกอย่างนะครับและลงพื้นที่นะครับเคียงคู่กับผู้สื่อข่าวตลอดมานะครับ ไม่เคยทิ้งงานและก็ทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ ทำให้เกษตรกรในจังหวัดราชบุรีนะครับได้รับความดูแลนะครับแก้ไขปัญหาอย่างทั่วถึง เช่นการแก้ปัญหา ผลผลิตองุ่นนะครับเมื่อปีที่แล้ว เราได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับร่วมกับทีมผู้สื่อข่าว ทำให้สามารถ ระบายองุ่นได้ทั้งหมด ในปีที่แล้วนะครับ มาปีนี้นะครับมีปัญหาเรื่องมะม่วงแล้วก็ ปัญหาเรื่องมะพร้าวน้ำหอมราคาล้นตลาด ก็ลงพื้นที่ด้วยกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้มีปัญหาเกษตรกรเลี้ยงด้วงสาคู นะครับ ซึ่งเป็นศัตรูมะพร้าวนะครับจน เกิดการ ร้องเรียน ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ พร้อมกับทีมสำนักงานเกษตรจังหวัด ชี้แจงทำความเข้าใจ ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้ เกษตรกรได้รับประโยชน์นะครับทั้งสองฝ่ายผมคิดว่าสำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับ เป็นต้นแบบการทำงานที่มีคุณภาพได้อย่างเหมาะสมอย่างยิ่ง ครับ